ครับในคลิปที่4ครับเรามาคุยกลุ่มมุ่งหวังครับของการทำตลาดกาแฟชาสีมาโกโก้มายานะครับแต่ผมขออนุญาตใช้ภาพการบรรยายของกาแฟเพราะว่าเหมือนกันนะครับผลประโยชน์ของการตอบแทนเหมือนกันการเล่าเรื่องราวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรักกาแฟหรือโกโก้หรือชาเหมือนกันนะครับเพราะเราไปหากลุ่มผู้หวังเราก็คือกลุ่มคนที่กินกาแฟดื่มกาแฟนะครับดื่มชาดื่มโกโก้เรานั่นเองนะครับก็หาง่ายครับคนที่รักสุขภาพแน่นอนครับของเราเป็นกาแฟสุขภาพที่ครบวงจรจริงๆนะครับเราเป็น กาแฟนะครับชื่อนาบีโกโก้ นะครับก็ชื่อมายาแล้วก็บวกชาสีมานะครับถือว่าอลังการงานสร้างเลยนะครับถ้าจะพูดถึงความสุดยอดของเขาเนี่ยรักสุขภาพนะพี่น้องครับแน่นอนครับกาแฟมันต้องเริ่มจากคำว่าอร่อยก่อนนะครับติ๊กถูกได้เลยครับ ข้อที่2ครับพี่น้องพอเข้ามาตัวที่2คือขับถ่ายขับถ่ายกลับเป็นปัญหาของคนทั้งโลกแล้วเราก็ขับถ่ายได้จริงเรา1รอบ2รอบ3รอบไม่มีการแสบก้นอันนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับแล้ว6-12 ชั่วโมงนะครับสามารถที่จะช่วยระบบขับถ่ายได้เลยผมใช้ภาษาบ้านๆว่าสั่งได้อะไรประมาณนั้นนะครับ3นะครับขับถ่ายอย่างเดียวยังไม่พอนะครับยังลดน้ำหนักได้ด้วยนี่ครับลดน้ำหนักได้ด้วย ลดน้ำหนักได้ต่อเนื่องด้วยนะครับเราไม่ได้ไปโฆษณาเกินจริงไม่ได้โม้นะครับพี่น้องครับถ้าเป็นสินค้าท้องตลาดถ้าเอาขับถ่ายมาบวกกันนี่นะครับมันจะทำให้ความอร่อย drop ลงไปแต่ของเราไม่มี drop ครับอร่อยมากขึ้นหอมฟุ้งเลยเพราะเราเป็นกาแฟแท้มากนะครับคนปั๊บเนี่ยหอมฟุ้งทั้งออฟฟิศเลยทั้งบ้านเลยนะครับ นะข้อที่4นะครับน่าจับตามองตรงนี้ครับพี่น้องครับมันได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยครับสุขภาพซึ่งเราจะเห็นในส่วนผสม3 6 in 1ของกาแฟนะครับมันมีเจียกูหลานเบต้ากูแคนพวกนี้นะครับผมถือว่าเป็นกาแฟสุขภาพที่น่าสนใจทีเดียวนะครับและยังได้ผิวพรรณด้วยนะครับผิวพรรณไม่ผิวพรรณได้ยังไงครับพี่น้องครับก็มันสะอาดจากข้างในมันก็ผ่องมาจากข้างนอกนะครับและตัวที่5ครับได้สายตาด้วยเรามีลูทีเมียเซลลูล่าเชอรี่นะครับในการแล้วส่วนของการดีท็อกการชำระล้างอย่างมากมายนะครับแล้วชาสีมาก็ยังเป็นจุดเด่น โดดเด่นเข้าไปอีกครับเพราะว่าชาสีมากลับไปตอบโจทย์อะไรครับในเรื่องของไต นะครับหลายคนบอกเอ๊ะคุณเอก ที่ไหนดูแลไตผมบอกที่ไหนไม่รู้ครับที่ไม่ดูแลไตแต่ที่นี่ครับไม่ว่าท่านจะฟอกหรือยังไม่ฟอกหรืออยู่เป็นไตระยะไหนก็ตามครับ5กับเหลือ4 4หรือ3 3หรือ2 2หรือ1จะเป็นไตปกติเนี่ยนะครับพี่น้องอ่าน จนสามารถบางคน สามารถที่จะตรวจเชื้อไม่พบเลย นะครับเป็นคนปกติเลยเนี่ยสุดยอดไหมครับเนี่ยผมถือว่าเขาดังในอันดับหนึ่งนะฮะของคือไต2นะครับเรื่องเบาหวานเบาหวานในตลาดระดับโลกนะครับพี่น้องครับ ลดเบาหวานได้เนี่ยเวอร์ไหมแล้วลดสวยด้วยนะครับแล้วข้อที่3นะครับอลังการงานสร้างครับเกาครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจมากครับเกาลดเกาลดบวมเนี่ยแล้วขับถ่ายได้ลดน้ำหนักได้นะฮะชาสีมาเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นขับถ่ายอันดับ1นะเราก็ต้องยอมรับที่โกโก้อันดับ2ก็ต้องเป็นกาแฟอันดับ3ก็ต้องเป็นชาแต่ขับถ่ายได้ทั้ง3ตัวแต่เรามาทำตลาดนะครับเราใช้กาแฟสุขภาพที่ใช้สูตรแบบ333เลย เราใช้สูตรแบบ333เลยครับพี่น้อง2795ตัวนี้นั่นก็คือตำแหน่งพรีเมียมนั่นเองเราให้ 1,000 คะแนนด้วยนะครับในการทำธุรกิจเห็นไหม มันครบถ้วนกระบวนความเลยครับพี่น้องครับกาแฟ3โกโก้3ชา3เนี่ยมันจะติดตลาดดังไปทั่วไทยทั่วโลกพี่น้องดูนะครับรักสุขภาพแล้วคนที่ต้องการระบบขับถ่ายแล้วครับเห็นไหมจบเลยครับ333ระบบขับถ่ายไม่พอพุงยุบด้วยนะครับระบบขับถ่ายเนี่ยเราแก้ปัญหาได้แบบชะงักเลยครับแล้ว6-12 ชั่วโมง1รอบ2รอบ3รอบโปร่งโล่งสบายคนที่ไม่พอใจเรื่องน้ำหนักตัวเองเนี่ยพี่น้องพุงเพิงยุบ นะครับตัวเบานะครับผิวพรรณก็ดีนะครับสุขภาพสายตา นะครับแล้วก็ลงทุนหลักพันหลักหมื่นลงทุนของเราก็มี2ลงทุนง่ายๆพี่น้องเนี่ยก็ลงทุนที่2795 2795นี่เป็นตำแหน่งพรีเมียม นะครับตลงทุน 25,995 ก็เป็นตำแหน่ง VIP นะครับง่ายไหมครับเรามี PV ให้ในการทำธุรกิจครับถ้าเป็นพรีเมียมก็ 1,000 PV ถ้าเป็น VIP ก็ 10,000 PV นะครับ 10,000 PV มหาศาลนะครับพี่น้องดูนะครับยังไม่ถึง3บาทต่อ1คะแนนเลยพี่น้องดูดีๆนะครับเรายังไม่ถึง3บาทต่อ1คะแนนเลยครับ และเราสามารถมาตอบโจทย์ผลประโยชน์ได้วันละ 50,000 นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นใครที่ได้มีโอกาสคุยกับผมนะครับผมสรวิทย์ ศิริวิสมบัติครับประธานบริษัท SMC นะครับอันนี้ผมคุยด้วยตัวเองเพื่อให้พวกเรายืนยันว่าเราเอาจริงเรากำลังเดินตลาดในระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาเรากำลังทำสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของคนเครือข่ายเพื่อให้เปิดโอกาสให้หญิงชายทั่วโลกมีธุรกิจเป็นของตัวเองพี่น้องดูดีครับท่านที่ต้องการสร้างธุรกิจนะครับสำเร็จเสร็จแล้วจบเสร็จแล้วจบเลยครับรายได้ไม่จบดื่มกาแฟแล้วรวยได้คนที่กินกาแฟแล้วอยากรวยมีไหมมีเพียบ นะครับเราต้องการสร้างประวัติศาสตร์ของคนทำเครือข่ายและเราต้องการพาพวกเราผู้นำนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยทั่วโลกแบบเที่ยวฟรีเนี่ยอิ่มจังตังอยู่ครบจบทุกเรื่องที่นาฟีชาสีมาโกโก้มายานะครับและท่านชอบไปที่ไหนที่ไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงธุรกิจตัวเองก็เลยงานมันสำเร็จเสร็จแล้วจบรายได้ไม่จบทำชั่วคราวสบายชั่วโคตรและท่านที่ชอบมอบโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้คนเหมือนสำเร็จเสร็จแล้วจบแล้วเรายังสามารถเอาความสำเร็จไปแบ่งปันผู้คนเท่าไหร่ก็ได้ครับให้หญิงชายทั่วโลกมีธุรกิจเป็นของตัวเอง